สบายดีพี่น้อง เฮ้ย นอนหรือยัง นอนแล้ว นอนแล้วสู มันสิยากหยัง เห็นบ่ ไผบอกจั่งมาเว้าแต่กูว่า คือบ่ไปเยี่ยมเจ๊สายแดกแหน่ กูสิไปแม่มันจั่งเบิดมื้อเบิดคืนเบิ่ง เอาสู โหลด สิลูสิลูมาหากูเสย มืดๆ ด้านนั้นก็จะเป็นป่าช้านะฮะทุกคน ไปข้างล่าง มาแม่มันเบิดมื้อเบิดคืนเบิ่ง สัว นอนอยู่ลุ่มหรือนอนอยู่ล่าง หรือนอนอยู่ไส ฮะ เออ หม่องใดนี่ มึงนอนอยู่ในหลุมนี้ ที่เอื้อยมาหั้นใด มึงคือบ่เอาอันน่ะ ไฟไล่ยุงหั้นเด้
มันฮ้อนเด้อ บ่แม่นเปิดให้งัวเด้อ
มันฮ้อนบ่มึงไฟนั่นนะ
ฮ้อน
บ่ เปิดให้งัวกะ ตะกี้นะ มันยืนอยู่เบิดคืน มันยืนผาดเด้ พอเอานี่ไปเปิดให้มัน มันก็นอนได้ พี่น้องป้องปาย
เอาเสื่อมาให้เพิ่นแน่
มึงเป็นยังไงนี่ บ่อยากใกล้มันปานใดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิติดเหลืองอีก
ของเฮากินยาแบบแก้อักเสบแก้ปวดนำเด้ แล้วก็ทาแล้วมันเห็นอันนั้นน้ำยังเฮงย้อยออกมาเลย
กูสิขี้เดียดดิหามึง น้ำยังเฮงย้อยแล้วพี่น้อง
ยังเพื่อนบ่เป็น
เออ ก็น้ำยังเฮงเขาแล้ว ที่มันออกมาจากตุ่มแล้วนะ
มันผัดเจ็บได้ หม่องมันย้อยออกมา
มันแสบบ่ อ่ะ มันก็แสบและแผลเนาะ
เวลาทายาแล้วเจ็บ แสบ
<coughs> มียาทานำบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่แล้ว ทาแต่ยาหมอแหละ สบายดีเด้อพี่น้อง
มื้ออื่นบ่ไปเอา
แม่ตามาแล้วเราจ่าวน้ำให้ ทาจนเบิดพู้นแหละ ทาจน
โอ้ เรามาแล้ว เราได้จักคืนแล้วซะ
คืนเดียว ห้องแล้วอีเหี้ยบ่เข้าใจเหรอ
เราให้จ่าวน้ำก็ได้ บ่เป็นหยัง
ตัวทาน่ะจ่าวน้ำ แล้วก็อันตัวกินน่ะก็จ่าวน้ำเด้ ตัวกินก็เด็กยังตุกหนึ่ง
อ้าว ยาเป็นยาวิเศษบาดนี้ เอฟซีเพิ่นสิบ่มาขอนำมึงซะบ่ สิบ่ติดต่อนำมึงซะติ สะแด
ไข้กะทันหันบ่ นอนคืนแรกเลย คืนสองก็คือสิได้นอนอยู่เลย ได้นอน ได้นอน ทาแล้วก็นอนคืนแรกเลย เบิ่งแม่ก็คือสิ
มึงก็บ่ปิ่นหัวมาพุ่น
มันดอยเลย อีกอย่าง
เออ มันสั่น
มันคัน ถ้านอนอยู่พู้น
ว่าสิว่าเจ้สาย มีข้อความมาอยู่ว่า อันอยากช่วยเจ้สาย เขาหากะเห็นมื้อนี้ จักทักมาตั้งแต่มื้อใด ขอโทษหลายๆที่บ่ได้ตอบ ของบ่ได้อันนี้เนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้
ของอันบ่ได้ค่อยได้เข้าในเพจ
ทักมาในเพจ เฮาก็บ่ได้ค่อยตอบคอมเมนต์ดอก
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็อย่าเถียงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณพี่น้อง
อย่ามาเถียงกันเถาะ มันสิเครียด
เพิ่นก็อยากให้ส่วงให้ดีเนาะ FC ก็ได้ เห็นมานอนปวดทรมานนี่ก็
หลายคนก็เถียงกันย้อนเจ้สายแดกป่วยอยู่ประเทศลาว คนไทยเบิ่งในคลิปว่ามาเถียงกันอยู่ บ่เอาพี่น้อง บ่เอา อย่าเถียงกัน ให้ฮักกันแพงกันพี่น้อง
แม่น กันแพงกัน เสื้อก็บ่แม่นว่าอยากโชว์เด้อพี่น้อง เอาลงบ่ได้เลยจักมื้อเลยวะ อาจจะมันเจ็บอยู่นอกนี่แหละ เอาลงหะแบบ โอ้ย ขนาดว่าสำลีค่อยๆนะ ผัวทาให้นะยังปัดมือไวๆ มันเฮ็ดแฮง เอาเสื้อลงไปหะนะ โอ้ย อยู่บ่ได้ คันสมมุติว่าคนอื่นมาแล้วก็
FC ว่าพักผ่อนมากๆ พักผ่อนให้มากๆ มันนอนบ่ได้พี่น้อง มันพักผ่อนบ่ได้ดอก เนาะ ก็ว่า
พักผ่อนบ่ได้ดอก มันกลางเว็นเฮาก็มันบ่ได้อยากนอนพี่น้องเอ้ย
ที่สาเหตุที่มันเป็นน่ะ เขาเจ้าว่าบ่ได้พักผ่อนเนาะ บ่จัก
บ่เกี่ยว
คือจั่งว่ามึงกะเลาะแดกสแต็กแล้วมึงกะนอนอยู่
กลางคืนก็แบบนอนเดิกแน่
คันมึงนอนเดิกคือซุมกูยังไคได้ สแต็กน้ำกระท่อมอยู่สิเดิกตื่นเที่ยงคืนบ่ได้หลับได้นอนแบบนี้
9 โมง 10 โมงกูนอนแต่ละมื้อนะ แล้วก็ตื่นอยู่ตี 5
สแต็กน้ำกระท่อมอยู่ซะ ซั่นตำรวจได้ยิน อยากมาฮุบกูอีกแล้วเนาะ
หรือว่าเป็นนำบ่ได้กินน้ำกระท่อมนี่บ่ สิไปกินก่อนตอนนั้น
บ่ได้กินดอกพี่น้อง แต่กี้ เว้าหมายถึงแต่กี้ หากนอนเดิกคือกันนั่นแหละ คู่มื้อนี่ก็ได้ เพื่อสิหลับ บ่อยากนอนแต่เว็น คันนอนแต่เว็นแล้วมันสิตื่นเช้า ตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 4 มันก็มึนตาเมาเมาอยู่แล้ว บัดนี้นอนก็บ่หลับ
หว่างแลงน่ะอยากเจ็บมา พอแขกมาถึงก็ซื้อมาม่ามาต้มให้กิน กินยาลง อยากเจ็บแสบแผลอันนี้แหละ แล้วก็ถือคิงไข้ ของยามแลงยามเช้าน่ะ คือสิถือคิงไข้คู่มื้อ
อีกอย่างก็วันศีล
กินยาลงแล้วก็ห่วยเลย
อ๋อ มันก็สิเซานั่นแหละ อย่ามาว่าเด้อ สิมานอนป่วยอยู่นี่ แม่มึงบ่ได้กินห่อข้าวสากเด้อ กูสิบอก เออ
คันดีขึ้นก็ได้กิน ดีขึ้นละมื้อแล้วเนี่ย
<laughs> แม่เอ้ย บ่ ปีหน้าเด้อติ
เออ ปีหน้า
จะกิน
ปีหน้าเด้อโลดแหล้ว เนาะ
<laughs> เอาอีหลีหั้นแหละ
อืม
เดี๋ยวก็บุญฮอดข้าวสากมื้อนี้จักค่ำแล้วนี่
แปด
แปด
ยัง6-7 มื้อ
ยังอีก
เก้า 10 11 12 13 14 15อีก7มื้อ มื้อที่เจ็ดอีก 6มื้อเนาะ
อืม อืม
6มื้อมันสิเฮิงหยังแป๊บเดียว
แต่ว่าแผลทางในนี่สิบ่เซาง่าย มันเข้าลึก
เซาๆกูว่าเซาข้างนอกมันก็สิเซาเบิดนั่นแหละ
อือ FC ก็ว่าหรือผู้เคยเป็นน่ะก็ว่าเฮ้ยเป็นเดือนพู้นอยู่ในน่ะ
2อาทิตย์ก็หายหลายหลายคนมาคอมเมนต์นั่น
โอ้ยสาธุซะ
มันก็สิอาจคนละแบบหั้นแหละ
อืม
อีนี่มันพาลูกมานอนอยู่พี้บ่
มื้อนี้เมือนอนอยู่นำหัวค่ำ
เออ
มันพาลูกมันมาเล่นมายาม ลงไปหาบักไก่ บักอันกรกับบักไก่น่ะมาญาดกินต้มมาม่านำกู ไปซื้อน่ะก็เลยมาญาดกินนั่นพากันเผ็ดปากเวอปากเวอ
อืมสิเว้าบ่
ญาดกินปลา มือยุบหานิ้วเลยอยู่ในบักอันกรน่ะใส่แล้วปากเวอที่จะ
รู้ ความแสบของมันน่ะมันเว้า กำลังหัดเว้า
อืม
รู้เบิดอิหยังก็ได้ เจ๊ดำ กำลังสิขึ้นไปพู้นบ่
ขึ้นไปไส
เด้เขากำลังสิขึ้น
ขึ้นไปไสไผเป็นหยัง
สายสแบกก็อยู่ใน ขึ้น ไปจอบคนโซกูก็เลยว่าโอ๊ยคือบ่ไปยามกลางวันกูว่า ไปยามกลางคืนคนเจ็บคนโซอยากหลับอยากนอน
ไผโซอีกแล้วบัด
อย่าพอ
เอามาแล้ว
อืมละมาแล้วมื้อนี้
อย่าพอนะอย่าพอว่าเศร้านะบ่
อืมบ่
แม่นละมา
อืมก็มันเซาแล้วเขาจั่งไปจอบ
ออกตนญาติโยมก็เต็มอยู่
อืมมาแต่โรงหมอเฮ้ย
อืม นั่งในห้องหมอแล้วก็นั่งอยู่ในอั่น แล้วก็นั่งอยู่ในเมง
อืม
ในวัดนะบางค่ำนี่ก็กลายเป็นบรรณาจารย์
รถอิหยังคือใหญ่แท้ของแรงนั่นน่ะจนแผ่นดินสิไหว
รถเขาแก่ปูนน่ะเด้
โพดโพ
แก่ปูนไปลงให้ไผวะสู
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งเบิ่งใหม่อีกพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด
อันเห็นเอ็นคักอยู่บ่
บ่มันหักอันนี้ มันเตรียมสิอันนั้นนั่นแหละ
อือๆๆๆๆ
เนาะ
อืม อือ มันก็เตรียมสิ
หั้นน่ะนะ
ถ้าน่ะมีแต่แสบ
มันพง
มันอันสอดหั้นเดะนะเฮ้ยมันแสบแล้ว
อืม มันเตรียมสิแตก
อือ
มันแตกหลายอันเลย
อืม เตรียมสิแตกก็น้ำยางเฮง มึงเอาที่นอนมาห้องน้ำยางเฮงติ <coughs>
ผ้าห่มนวมเด้นี่น่ะ
มึงคือบ่เอาผ้าอันน่ะมารอง
จักผ้าน้อยก็หอบบ่มีนะ
ผ้าขนหนูสั้นหั้นนะ นี่นะ นี่ นี่
ว้าย สกปรกค่ะ สกปรกบ่ได้ซัก
อ้าว มึงระวังเด้อ เอาผ้ากับผ้าสะอาด สิแผลติดเชื้อ ปะสิ อ้าว อีกแล้ว เจ๊สายแดกติดเชื้อ ปะสิว่า โอ้ย สิบ่จบง่ายแล้วนะสู เอาผ้าหาไปฮอง
อืม
กูว่ามึงถืกอันนี้มันแฮ่งกะสิแสบแล้วหั้นน่ะ มึงทรง
แสบหั้นแหละ มันก็ทายา
พากันขึ้นไปแล้วบ่เนาะ พากันขึ้นไปเบิดแล้วบ่เนาะ สิไปจอบเพิ่น พนักกันมามื้อนี้
อืม
เจ้าก็สิขึ้นพุ่นบ่
ขอบใจพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนปานนี้ กูสิเข้าห้องแอร์กูละกูนี่ โอ้ย บ่ได้ว่าได้สิไปนั่งอ้อยอิง อ้อยอิงให้คนโซ่หลักไหลนะ
ไปเลยอยู่ไทย
คล้ายๆ ค่ะ
เออ อยู่ไทย
ตลาดสิอึดบ่
บ่อึดบ่ โอ้ย สิขึ้นไปซื้อมากิน
250,000
โอ้โห
มึงอย่ากินเถาะ
พันเขาก็บ่ขายสิ